อ้าว คุณครู
จะเอาครู
คุณครูพาลูกๆมาแล้วนะคะ
รับครูไหม รับครูไป
เอ้า ทำไมเงียบแท้ คุณครูมาจ้าเอ๋ เราเงียบแล้วผู้ปกครองน่ะ
จ้าเอ๋
ลูกใครมารับ
จะไม่เอาลูกกลับบ้านเหรอ
เอาครับ
ไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนเหรอ
ให้เจ้าสาวออกมาแล้ว สาวก่อน น้องใคร จะเอาอะไรแลกล่ะ ให้ความรัก 3 ปี
ให้ค่ะ
ผู้ปกครองมา 3 ปีว่างั้น ลูกสาวทำสวย ครูจะไหวเหรอ
กันแดด
กันแดด จะไหวเหรอครู
ไฮไลท์
ใครหลานใครเด้อ มารับตัวครับ มารับตัว
ไม่เอาได้ไหมคะ ป้ามารับแล้วนะ ป้ามารับแล้ว
แม่มาแล้ว ออกมา ให้พี่ยัง ให้พี่ยัง ปิดอันหนึ่ง
เดี๋ยวหนูให้เป็นนิด
จักรพรรดิ จักรพรรดิค่ะ จักรพรรดิ โอ้ แดงช่อใหญ่เลย จักรพรรดิ
จักรพรรดิ จักรพรรดิ
มานิดหน่อย นุ้ย มานุ้ย
เป็นนักเรียนเด้อ
อุ้ย นี่มาแบบแบงค์ รักทุกวันนะ เอ๊ะ แต่กินตาม
มาเตรียมโดยโมนเด้ง
กฤษณา
โอ้ มือกรู ตะนำโกน เอาผู้ปกครอง
โอ้ย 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 โอลาน โอลาน ดักปล้นอะขนบด้วย
บรรยากาศที่อบอุ่น
ไปเลยเธอมา
บีดมาให้ อมจนมันหนูถ่า โอ้ อ้าว ให้ใคร ไหน เอา ถ่ายรูป เอา เอา หนึ่ง สอง สะบัม สะบัม แต่ก็ได้ เอา หนึ่ง สอง นี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หน้าฟ้าใส
ลูกบิม ลูกบิมแม่
โอ้ ไม่กะงิดเลยว่ะ
ได้จ้า ได้จ้า ได้ลูกบ้า จำสุดท้ายเราซุ่มแบบนี้